ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลักธรรมในวันนี้อาตมาภาพขอร่วมศึกษาในคำว่าธรรมะ ธรรมะสอนให้คนมองความผิดตน มีเหตุผลรู้ถ่อมตนจนต้อยต่ำ มุ่งค้นหาความผิดตนเพียงเท่านั้น เอาชนะความยึดมั่นปิดกั้นตัวตน ธรรมะสอนให้ทุกๆคนรู้จักการลดละเลิกความยึดมั่นถือมั่นในตัวตน จะสอนให้ทุกๆคนรู้จักการเอาชนะจิตใจตนเอง ไม่ใช่เอาชนะแต่ผู้อื่น และมาบอกว่าตัวเองเก่ง ตัวเองชนะผู้อื่นได้ ถึงแม้ในสังคมภายนอกดูผิวเผินแล้ว การเอาชนะผู้อื่นได้นั้น สังคมภายนอกจะยอมรับว่าเป็นคนเก่ง แต่ในความเป็นจริงแล้ว ถ้ามองในทางธรรม แล้ว หาได้เป็นเช่นนั้นไม่ คนที่เอาชนะจิตใจตนเองได้ตรงนั้นต่างหากเรียกได้ว่าคนเก่ง เพราะการที่เอาชนะคนอื่น ได้นั้นมันจะยั่งยืนไปสักกี่น้ำกันเชียว ใครล่ะจะกล้ามารับประกันได้ว่าเราจะชนะคนอื่นได้ตลอดไป ดังคำกล่าวของคนโบราณท่านได้กล่าวไว้ว่า เหนือฟ้ายังมีฟ้า เพราะฉะนั้นคลื่นลูกใหม่ มันย่อมจะต้องแรงกว่าคลื่นลูกเก่า ที่ซัดเข้าฝั่งแล้วก็สลายไปแน่นอน ไม่มีอะไรที่จะสามารถอยู่ค้ำฟ้าได้หรอก จงยอมรับสภาพตามความเป็นจริงซะ รู้จักใช้ปัญญาของตนมาปรับปรุงชีวิตตนเอง อย่าไปเที่ยวอวดเก่งอวดรู้ อย่าเอาความคิดเก่าๆคล่ำคลึกของตัวเองมาอวดเบ่ง ว่าฉันรู้ฉันมีความสามารถมาก ยุคสมัยมันเปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นแล้ว ความรู้ความสามารถของคนมันจึงต้องพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปเช่นเดียวกัน ใครล่ะจะมาจมปลักอยู่กับสิ่งเก่าๆของเก่าๆ ชีวิต เช่นชีวิตจะต้องก้าวไปข้างหน้า เพราะฉะนั้นจงรู้จักถ่อมตนยอมรับกับสภาพตามความเป็นจริงจะดีกว่านะ ไม่มีใครหรอกที่จะสามารถยืนอยู่จุดเดิม สามารถเป็นที่หนึ่งได้ตลอดไปไม่มีหรอก ธรรมะสอนให้ย้อนมองตนใช่คนอื่น ที่ควรตื่นคือจิตตนใช่คนไหน อย่าคิดหวังเพียงเพื่อจะเอาชนะใคร ชนะใจตนได้ก่อนจึงผ่อนคลาย รู้จักการใช้ปัญญามากำกับ รู้จักรับสภาพตามความเป็นจริงได้ อย่าอวดรู้เราจะอยู่อย่างเดียวดาย ใช้ปัญญามาแก้ไขได้เท่าทัน ถ้ารู้จักการปล่อยวางอย่างสรรสร้าง ชีวิตนี้ไม่มีทางจะผิดหวัง เพราะธรรมะสอนให้รู้จักการปล่อยวาง จึงมีทางให้ลิขิตชีวิตไป หนทางใดทำให้ใจเราไม่ตกต่ำ คือทางธรรมมีแสงส่องทางสว่างไสว แสงแห่งธรรมส่องไปถึงซึ่งกลางใจ ส่องสว่างกว่าแสงใดในโลกา ไม่สามารถมองด้วยตาคุณค่าล้น แสงแห่งธรรมอันแยบยลส่องทั่วล่า รู้จักวางทางสว่างไสวไร้อัตตา คืออานิสงส์แห่งธรรมา ดังนี้แล เจริญพร